สวัสดีครับวันนี้ก็มาอยู่กับปาล์ม channel นะครับ มาอยู่กับสล็อต PG ครับ มาอยู่กับต้นไม้นำโชคเอามา มาดูกันครับวันนี้จะแตกไปที่เท่าไหร่ครับมาครับ มาที่เวียดหกสิบกันเลยครับ มา มาดูเวียดกันสักหน่อยครับ บางทีเวียดเยอะมากก็เกลือครับผม มาเอาเวียดที่ยี่สิบเอ็ดแล้วกันครับไปยี่สิบเอ็ดบาทครับ มาครับ หมุน auto ไปสิบครั้งครับผม มาลุ้นกันครับว่าจะแตกไหมครับ ยังไม่มาครับไปต่อเลยครับ หมุนแรกๆก็จะเกลือหน่อยๆครับ พอนานๆไปก็เริ่มจะแตกครับ แต่ไม่รู้ว่าต้องหมดไปกี่บาทครับ แต่หมุนเกมนี้ผมก็หมดไปเยอะแล้วล่ะครับเอาสวยครับ แตกไปที่ห้าสิบหกบาทครับ ไปครับ หมุนไปอีกสิบครั้งครับ กว่าจะได้คลิปมาให้ท่านผู้ชมดูนะครับ หมดไปหลายบาทเหมือนกันครับ ไปต่อครับ บางทีมันแตกไม่คุ้มกับค่าเวียดครับ มันก็ขาดทุนเลยครับ แต่เพื่อท่านผู้ชมครับ ไม่เป็นไรครับ ผมทำได้ครับ ไปครับ เอาแตกไปสิบสองบาทครับ นี่ครับ เห็นไหมมันแตกไม่คุ้มกับค่าเวียดที่เราเทงไปครับ บางทีปั่นไปยี่สิบเอ็ดบาท แต่ว่าแตกสิบสองบาท อันนี้ก็ไม่ไหวครับ ตอนนี้ทุนเราก็เริ่มจะน้อยลงแล้วครับ ก็จะปั่นให้ถึงที่สุดแล้วครับ ไปต่อเลยครับ อืม ก็ยังไม่มาครับ ไม่เข้าสักสามตัวเข้าสามตัวก็ไม่ได้ พอได้เขย่าโบนัสสักหน่อย เอาสวยครับ บังนี้แตกไปห้าร้อยหกสิบครับ ไปครับ นานๆทีแตกครับ แตกแล้วก็จะเกลือยาวๆครับผม ไป แตกอีกยี่สิบ เอาอีกสิบบาทครับ จะมาไหมครับ เอาเจ็ดบาทครับ ไม่มาครับ เอาได้อยู่ห้าบาทครับ แตกไปอีกหนึ่งบาทครับผม เจ็ดบาทครับ มารัวจริงครับ แต่ว่าแตกน้อยครับ ไม่เข้าสามตัว โอ้ ไม่ได้เขย่าต้นไม้เลย เอา สองบาทครับ ดีกว่าไม่ได้อะไรเลยครับ ไป สามบาทครับ ไปต่อครับ ไปครับ ไม่มาครับ เงียบเกิน เอา สิบบาทครับ ไม่มาครับ ได้ซองแดงครับ เอา หนึ่งบาทครับ จะคุ้มไหมครับเนี่ย เหลือสามร้อยแล้วครับ ก็จะสู้ให้ถึงที่สุดครับ เพื่อท่านผู้ชม เอา หกสิบหกบาทครับผม เอา บาทหนึ่งครับ โอ้โห มาสามตัวก็ไม่ได้ มาแค่สองตัว นี่แหละครับ มันชอบเป็นอย่างนี้แหละครับ เกลือจัดครับ เอา ยี่สิบเอ็ดบาทครับ ไปต่อกันเลยครับผม มาตัวเดียวอีกแล้วครับ เอา ได้หมุนฟรีไปสามครั้งครับผม มาดูครับว่าจะได้สักกี่บาท ยี่สิบแปดบาทครับ ไม่มาครับ ไม่เข้าอยู่ดีครับ ได้ไปยี่สิบแปดบาทครับผม ไปต่อเลยครับ เอาหมุนฟรีอีกไปสามครั้งครับผม มาดูครับครั้งนี้จะได้กี่บาทครับผม โอ้ ไม่มาครับ ไปครับ อีกสองครั้งครับ ไป อีกครั้งหนึ่งครับ โอ้โห ไม่ได้อะไรเลยครับ ต้นเกลือหรือเปล่าครับเนี่ย ได้ขยาวสองครั้ง โอ้โห ถ้ามาสามตัวนี่เข้าโบนัสเลยนะครับ เอา สามสิบห้าบาทครับ เอาครับ พอได้ต่อชีวิตครับ สิบบาทก็เอาครับ อ้าว สวยครับผม ได้แล้วครับ เข้าแล้วครับ ได้โบนัสครับ มาลุ้นกันครับ จะได้กี่บาทครับ อ้าว เขย่าไปหนึ่งที เอา ได้สามสิบห้าบาทครับ เปิดหัวมาก็ได้สามสิบห้าบาทเลยครับ มา มาลุ้นจับซองกันครับ ว่าจะได้สักเท่าไหร่ เอา ครั้งแรกครับ ยังไง เอา ได้เลือกบวกเพิ่มอีกสองใบครับ เอา สวยครับ ครั้งแรก สองร้อยสี่สิบห้าบาทครับผม ครั้งที่สอง สามสิบห้าบาท โอ้ ครั้งที่สามครับ เจ็ดสิบบาทครับ ครั้งที่สี่ยังไงครับ เอาโหเจ็ดร้อยบาทครับผม ก็ได้ไปพันแปด แปดสิบห้าบาทครับผม งั้นก็ พอดีกว่าครับ ปั่นไปมันก็ไม่แตกครับ เดี๋ยวจะหมดซะก่อนครับ งั้นก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ ฝากกดไลค์ กดติดตามเพื่อให้ผมมีกำลังใจทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ ถ้าอยากให้เล่นเกมไหนก็ลองเม้นต์มาครับ เดี๋ยวจะทำให้ครับ